สวัสดีครับ อยู่ผมแฮ็กบ่าวดอยครับผม
เจ๊บอกได้ค่ะยังคะน้า
หลังจาก ไปเอารถออกมาครับเถ้าแก่ครับมาเลี้ยงครับดูครับกับข้าวครับ
อันนี้บ่สนใจเรากินอย่างเดียว
อันนี้อะไรครับเนี่ย
ไอ้ยำคะน้า
ยำคะน้าครับ อันนี้เขาเรียกอะไรก้อยดิบครับ
แซ่บๆจะกินเลย
ดูครับขาดไม่ได้กล้องของง่ายครับผมสองกล้อง
บอกเขาขาใส่ละ แต่จากนั้นก็บ่มาแต่
ในเจ้ามือครับ
ไม่อยากจะรอฮะ
เฮ้ยก้อยแซ่บอ่ะ
อันนี้ต้มขมครับ
ไม่งั้นดอกเข้ามารอบหน้าเข้ามาก็ได้
อันนี้แม่แฮกบ่าวดอยครับแซ่บป่ะยาย
มันก็ บอกเวลาเขาผิด
กินข้าวไม่ไงได้ยายกันว่าแซ่บกินในบ้างนะ
เอาแฮก
เอาย้ายเถิงมาล่ะ
คิดถึงพ่อเลยครับพ่อนี่เสียแล้วครับประมาณปีหนึ่งนะครับแต่แม่ว่าเยี่ยมครับไม่ได้กลับบ้านสักทีครับ
เอาเจียนไหม
รถใหม่ครับ คือหอดตาปะยาย กินยังเสียเนาะเออ กินหลายๆยาย
แซ่บได้ค่อยดีก็ได้ต้มแซ่บแซ่บ
ทางนั้นไม่รอแล้วครับซัดอย่างเดียวครับ สุดยอดครับ ว่าเด้อเก่งไงคนเลี้ยงนะครับคนจ่ายตังค์ครับขาสั่นละ
เกียนยายใจตัง ขาสั้น
มือสั่นมือสั่น
มือสั่นละ จ่ายตังค์หลายครับ
ได้สั่งอะไรทีนี้เขาวะ
กว่าจะได้ ลูกสาวออกมา ลูกสาวขาวมุก
น้องสาวเขา
ซ้ายซ้าย
วันนี้ติดตามคลิปไปเจิมครับ
ตำไทย
พาไปเจิมด้วยกันครับพี่น้อง คลิปนี้กินข้าวก่อนกลับบ้านครับบ้านอยู่ไกลครับ ตำไทยครับ โหสุดยอด
ร้านลาบป้าน้อม
น้องกระปัง ต้มครับ
น้องจะปองหิวแย่แล้ว
ส่วนมือกล้อง ถ่ายก่อนครับค่อยกินครับ
เดี๋ยวใส่ทอดดีเด้อ
คลิปนี้มีแต่ทานครับโอ้ร้านลาบครับลาบป้านอมครับแม่สอดครับ
ทำไมมั้ง
มาอีกแล้วครับ
ใส่น้ำเขาบริตังแล้วเด้
อ๋อเอาอ่อนคณะแค่นอก เอาเขาไปสั่งมาหลาย
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับขออนุญาตทานข้าวครับ
กินให้หมดแล้ว หมูอีก
จังไหนเขาจะกินเบิร์ด
คลิปนี้สวัสดีครับ
ให้หมดวะ